คุณดูคู่ชกใหม่ในคดีบิ๊กโจ๊กสิตอนนี้ นี่สตช
สตช บช
บชน
ปป
ฟัดกันกับปปช
<laughs> ผมเป็น
ฤทธิ์เดชสุรเชษฐ์หักพานเยอะ
ยังมีอีกไหม
ตอนในขณะเดียวกันตอนนี้เรื่องปปช ว่าด้วยเรื่องคดีบิ๊กโจ๊กก็ลามไฟลามทุ่งลั่วไหลและไปไกลกว่าที่หลายคนคิด นี่คือข้อมูลที่โผล่ออกมาในสตชบอกว่า
ครับ
บิ๊กโจ๊ก ตั้งทีมล่าคนเพื่อถอดถอนปปชกันเอาแต่ละคนว่ามีเป้าหมายคนละเท่าไหร่
เออ
ล้วนกันไปหมดในสตช
แต่ยังไงแล้วแต่เขาบอกว่าบิ๊กโจ๊กจะกลับสตชได้หรือไม่นั้น
เออ
ปัจจัยชี้ชะตาอยู่ที่เจ็ดอรหันต์ฮะ
เจ็ดอรหันต์นั่นคือกกพคตรครับ
คณะกรรมการพิทักษ์คุณธรรมนะฮะ
ตำรวจครับ
ครับ
คณะกรรมการมีทั้งหมดเจ็ดอรหันต์ครับ
ซึ่งเหมือนกับศาลปกครองตำรวจนะฮะ
ใช่
เออ
นี่คือพิจารณาว่าการสอบวินัยการลงโทษถูกต้องไม่ถูกต้อง
ครับ
ว่ากันว่าในเจ็ดอรหันต์มีคู่ขัดแย้งบิ๊กโจ๊กอยู่ในนั้นสามคน
สามในเจ็ดเลยเหรอ โอ้โหนี่คือเพราะฉะนั้นต้องลุ้นว่าสองเดือนนี้จะจบไม่จบอย่างที่นายกรัฐมนตรีได้ตั้งไทม์ไลน์เพื่อที่จะสางปมในสตชนะครับ
ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์กำลังบานปลายออกไปและยังไม่มีวี่แววว่าจะจบเมื่อไหร่นายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์ Nation Insight ผมกับพี่วีเนี่ยแหละ
ครับ
บอกว่าสองเดือนจบ
เออ
จบไหม
ทำไมสองเดือนจบย้อนไปฟังไทม์ไลน์ของนายกว่าทำไมถึงมั่นใจว่า หนึ่งถึงสอง เดือนนี้ จบครับ
ขอให้มั่นใจว่าผมจะทำให้
ครับ
ไทม์
ถูกต้องที่สุด
ไทม์ไลน์น่าจะประมาณเท่าไหร่น่าจะเห็นกี่เดือนสองเดือนสองเดือนสาม
อ่า
เพราะเดือนสองเดือนนี้น่าจะชัดเจน
สองเดือนน่าจะรู้นะ
นะครับน่าน่า
ไม่น่าจะทิ้งให้ยาวขนาดนั้น
น่าชัดเจนแล้วครับ
หน้าหน้าที่จะทำให้องค์กรตำรวจนิ่ง
น่า แล้วแล้ว แล้วก็ระหว่างนี้อาจจะสองสามอาทิตย์อาจจะมีค่อยๆมี progress ขึ้นไปเรื่อยๆ
อ่
อ๋อ
ให้เห็นไม่ใช่อยู่ดีไปไปถึงสี่สิบห้าหรือหกสิบวันแล้วค่อยมีประกาศออก
า
อ๋อ
ครับ
มานะครับอันนี้อันนี้อันนี้ผมถ้าเกิดผมบอกแล้วว่าเป็นเรื่องการกระทบความมั่นใจของพี่น้องประชาชนเราต้องให้ความสำคัญสูงสุด
อ๋อมีขั้นตอน เห็นยังพี่โอสองเดือนแต่อาจจะก่อนถึงสองเดือนสี่สิบ สี่สิบห้าวันมีไทม์ไลน์มีเรื่องต่างๆออกมาให้เห็น
นี่คือเป็นคำตอบของนายกรัฐมนตรีผมถามไปสองเรื่องนะแต่นายกรัฐมนตรีบอกว่าเรื่องสำคัญที่สุดที่ท่านจะแก้ไขให้เป็นรูปธรรมเพราะประชาชนเขาเดือดร้อนจากความไม่ไว้วางใจในองค์กรตำรวจครับ
ครับ
ท่านบอกว่าจะแก้เรื่องนี้ให้เห็นเป็นรูปธรรมและจะแก้ให้เห็นยังไงในเมื่อปัจจุบันเนี่ย
โอ้
ไฟมันลามทุ่งไปแล้วครับ
นี่ฮะตอนนี้ต้องต้องบอกว่ามีปมใหม่มาเรื่อยๆนะ
อ่า
ปมเนี้ยปมบชนเนี่ยขอคดีคืนจากปปชฮะ
ดูสิครับ
นี่แหละ
ลำพังแค่ประเด็นให้ออกจากราชการกระบวนการให้ออกมีความเป็นธรรมมากน้อยแค่ไหนนั่นเป็นเรื่องหนึ่งแต่ตอนนี้ว่าด้วยเรื่องคดีของบิ๊กโจ๊กเนี่ยมันกลายเป็นองค์กรอีกองค์กรหนึ่งที่กำลังสู้รบปรบมือกัน
เออ
สุดยอดที่สุด วานซืนนี้บชน
ครับ
กองบัญชาการตำรวจนครบาลครับ
เออ
มีหนังสือออกไป
นี่
โดยพลตำรวจตรีวสันต์เตชะอัครเกษมครับ
ลองนะ ถึงใครครับถึงเลขาธิการคณะกรรมการปปช
เพื่อขอรับสำนวนการสอบสวนคดีอาญาที่เคยส่งไปที่ปปช ในรอบที่แล้วของสน.เตาปูนเมื่อปีหกหก ขอคืนกลับมาครับ
ที่น่าสนใจทำไมถึงเป็นคดีสน.เตาปูนนี่ไง
เออ อ่ะผมเล่าให้ฟังย่อให้ฟังจากนี้
ครับ
คดีที่สน.เตาปูน
ครับ
เกิดขึ้นจากผู้กำกับที่สงขลารายหนึ่ง
อืม
มาร้องทุกข์กล่าวโทษ
ที่สน.เตาปูน
ที่สน.เตาปูน
ครับ
ต่อใครต่อพลตำรวจโทคริสปริยะเกตและและคุณเบนจามินแสงจันทร์
อืม
เข้าไปเกี่ยวพันกับเว็บออนไลน์ครับ
ครับ
และมีผู้ที่เกี่ยวพันทั้งหมดร่วม ยี่สิบถึงสามสิบ คนอ่ะ
เออเยอะมากเยอะมากชุดใหญ่
เอาเนี่ยนะ มาร้องที่สน.เตาปูน
ครับ
สน.เตาปูนสอบสวนทุกอย่างกระทำความผิดแล้ว ร้องไปตอนนั้นคือบุคคลเหล่านั้นมีส่วนเกี่ยวพันเข้าข่ายละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ขัดต่ออาญาและหนึ่งห้าเจ็ด
ถ้าเป็นหนึ่งห้าเจ็ดเป็นเป็นเรื่องของพฤติการของเจ้าหน้าที่เนี่ยการกระทำเจ้าหน้าที่เนี่ยมันต้องไปปปชนะ
ใช่ ถูก
ต้องไป
เลยไปปปช
อ้าว
มันอยู่ในฐานความผิดทางอาญา
ครับ
ต่อมา จำได้ไหมบิ๊กโจ๊กร้องมาตอนนั้นขอคืนเขาบอกว่าคุณขอคืนยังไงคดีเหล่านั้นมันเกี่ยวพันสามไม่ต่ำกว่าสามร้อยล้านจำได้ไหม
ครับ
จะขอคืนไปยังไงต่อมาตำรวจบอกว่าเกี่ยวพันกับคดีการฟอกเงิน
อืม อ้าว
ขอคืนครับ
ความผิดฐานฟอกเงินจึงไม่อยู่ในหน้าที่อำนาจของปปช ตามมติประชุมกรรมการปปช
เออ เคยมีมติไว้
เออ
เมื่อปีหกห้าครับ
เพราะฉะนั้นเมื่อปีหกห้าคุณคุณเคยทำแบบนี้แล้วเราบชนก็ขอคืนแล้วกัน
เออขอคืน
เพราะเรื่องนี้มันเกี่ยวกับฟอกเงินด้วย
อ่า
เอา
เพราะฉะนั้นเขาบอกว่าถ้าเข้าข่ายฟอกเงินมันไม่อยู่ฐานอำนาจของคณะกรรมการปปช แต่เป็นคดีที่อยู่ในฐานอำนาจของศาลอาญาและอยู่ในฐานะ
แต่
คดีที่พนักงานสอบสวนจะต้องเอามาสืบสวนต่อไปแต่ตอนนี้ทำไม่ได้ครับ
ซึ่งอยู่ไม่อยู่อยู่บชน กับอยู่ปปชเนี่ย
เออ
ผลทางคดีเนี่ยออกมาอีกเรื่องนะ
อีกเรื่องหนึ่งครับ
เพราะฉะนั้นตอนนี้ดูเหมือนการเกมตรงนี้ดูง่ายๆนะอยู่ที่ไหนก็ได้ไม่ได้ครับอยู่ที่ไหนไม่ได้ครับ
ใช่ ผมถึงบอกว่าคดีโจ๊กมันจะเป็นคดีมหากาพย์ครับ
ครับ
บชน.ร้องขอคืนเท่ากับเปิดศึกกับใครปปชครับ
ครับ
เอาละสิจากบิ๊กโจ๊กกลายเป็นเรื่องขององค์กรครับ
นี่
ดูมันเป็นไปได้ยังไงต่อมาในลายหนังสือที่แจ้งไปที่ปปชเนี่ยบอกว่าคดีนี้มันมีพฤติการของกลุ่มบุคคลที่ปั่นป่วนคดีอยู่ในขณะที่ดำเนินการ และได้ขอออกหมายจับบิ๊กโจ๊กไปแล้วบิ๊กโจ๊กเป็นผู้ต้องหาคนที่ ยี่สิบสอง ในคดีสน.เตาปูนครับ
ใช่ไหม
อ่า
เออ
ตอนนี้เขาบอกว่าร่วมกันฟอกเงินและขอให้ดำเนินการเพราะศาลอาญาเคยร้องขอไปแล้วแต่อีกฝั่งหนึ่งฝั่งปปชบอกว่าที่เขาออกหมายจับบิ๊กโจ๊กอะเลี่ยงการรับหมายเรียกครับ
เหรอ
อ่าคุณเห็นภาพไหม
ในเรื่องนี้บิ๊กโจ๊กทราบไหม
รู้
และวันก่อนบิ๊กโจ๊กมาที่เนชั่นนะมาแสดงความยินดีกับเนชั่นทีวีครบรอบ
เออ
ยี่สิบสี่ ปีแน่นอนครับพอมีเรื่องนี้ปั๊บผู้สื่อข่าวเนชั่นทีวีเนี่ยต้องถามบิ๊กโจ๊กว่ารู้ไหมว่าบชนเนี่ยขอคดีคืนจากปปชครับ
ก็ไม่ได้กังวลครับเพราะว่ามีอะไรเราก็ชี้แจงไปนะครับนะเราก็ชี้ผมไม่ได้กังวลอะไรเพราะว่าวันนี้ก็ไม่ได้ไปแทรกแซงอะไรทั้งสิ้นนะครับก็ทุกอย่างก็อยู่ในกระบวนการทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องปปชเรื่องอะไรต่างๆก็อยู่ในขั้นตอนกระบวนการยุติธรรมที่ผมได้มีการดำเนินการฟ้องไปก็ มีการยื่นฟ้องต่อปปชนะครับในส่วนของคณะพนักงานสอบสวนคณะพนักงานสืบสวนทั้งหมดทั้งคณะนะครับที่ผมได้ยื่นฟ้องไปเฉพาะในส่วนตัวผมนะก็ตอนนี้อยู่การอยู่การดำเนินการของปปชนะแต่ส่วนผมเองผมไม่ได้ไปยื่นฟ้องที่ศาลอาญาทุจริตผมผมไปมีท่าทีอะไรไม่ได้ไม่ไม่ผมไม่โอเคหรือไม่โอเคไม่ได้เพราะว่าตอนนี้เหมือนที่ผมเรียนว่ามันอยู่ในขั้นตอนกระบวนการยุติธรรมนะฮะส่วนจะคืนไม่คืนก็เป็นอำนาจของปปชนะครับนะยังไงก็เป็นเรื่องระหว่างปปชกับกองบัญชาการตำรวจนครบาลนะฮะส่วนผมไม่ทำอะไรไม่ได้นะเพราะฉะนั้นวันนี้ทุกอย่างเนี่ยมันอยู่ในกระบวนการหมดแล้วนะฮะครับก็ต้องปล่อยให้กระบวนการเดินไปนะครับนะ
แต่การประชุมของคณะกรรมการปปชบางส่วนที่เป็นเจ้าของคดีเหรอ
นี่ ที่เป็นเจ้าของสำนวนคดี
สำนวนคดีเนี่ย
ที่มีกรรมการปปชก็ไปเป็นหัวหน้าทีมในคดีนี้
อือฮึ
มีการประชุมกันเมื่อวานเนี่ยพี่วีในคดีบิ๊กโจ๊กหลังจากเขาส่งหนังสือไปเนี่ย
วันที่สี่มิถุนาเนี่ย
เออประชุมกันเมื่อวานนี้แหละ
นี่เหรอ นี่เป็นชุดชุดใหญ่เลยเหรอ
นี่นี่นี่คือรายนามของคณะกรรมการปปชที่มีอยู่ณปัจจุบันหกท่าน
อืม
ไม่ได้บอกว่าในคนเนี้ยทั้งหมดเนี้ยมีใครเป็นเจ้าของสำนวนคดี
อ่ามีอยู่คนนึงแหละเจ้าของสำนวนคดี
แต่ประชุมกันทั้งหมดพร้อมปรากฏว่าเรื่องนี้ปปชที่ประชุมเจ้าของสำนวนคดีสรุปเรียบร้อย
ครับ ครับ
ไม่คืนสำนวนให้กับ บชน
มติเสียงส่วนใหญ่ต้องเรียกไม่เอกฉันท์ดิ
อืม
ไม่ส่งสำนวนคดีให้บชนนะ
อ่า
เออ
และแว่ว่ากันว่า
ประธาน
ประธานปปช
ครับ
พลตำรวจเอกวัชรพล ประสานราชกิจ ดูเรื่องนี้เองครับ
เหรอ
เออ
เหรอ
และไม่รู้เหมือนกันเขาบอกว่าในเสียงนั้นเสียงแตกหนึ่งเสียงว่าให้ส่งคดีบิ๊กโจ๊กคืนกลับไปให้บชน
เออ คือในเสียงใน
นี่
ในหกเหรอพี่โอในหกในหกเสียงตัวใหญ่บอกไม่ต้องคืนแต่หนึ่งเสียงบอกคืนไป
ใช่ ใช่ คืนไป
อืม
เรื่องนี้จะเป็นเรื่องใหญ่บิ๊กโจ๊กเนี่ยเก่ง เดิมทีคู่ต่อสู้บิ๊กโจ๊กกับบิ๊กต่อ
ครับ
ต่อมาบิ๊กโจ๊กกับนายก เศรษฐาทวีสินต่อมาบิ๊กโจ๊กกับบิ๊กต่าย
อ่า เออ
ปัจจุบันนี้กลายเป็นบชนฟัดกับปปช
แน่นอนครับเมื่อบชนกับบช
โอ้โห
ปปช มีปมอันนี้ก็คุณนิวัฒชัย
เออ
ออกมาให้สัมภาษณ์นะฮะบอก
อ่ะ นี่เลขาธิการ
เลขาธิการ
ปปชครับ
บชนมองว่า พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์เนี่ยกับพวกมิได้กระทำผิดต่อตำแหน่งหน้าที่นะ
อ่า
จึงเป็นอำนาจของบชนสอบสวน
อ่าเห็นไหมล่ะ
ไม่ไม่ได้กระทำผิดต่อตำแหน่งหน้าที่เขามองเป็นเรื่องฟอกเงิน
เดิมทีเป็นละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ตอนนี้เห็นว่าเป็นเรื่องฟอกเงิน
ขณะที่ฝั่งปปชมองว่าข้อกล่าวหาของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์เนี่ย
อืม
อาจเข้าข่ายการกระทำผิดต่อตำแหน่งหน้าที่
เออ
หนึ่งห้าเจ็ดนะจึงเป็นอำนาจของปปชไต่สวน
ได้
มันอยู่ที่มุมในการมอง
ใช่
มองยังไง
เมื่อเมื่อความเห็นในข้อกฎหมายไม่ตรงกันทำยังไง
นะ จึงเชิญมาเคลียร์เรื่องนี้
ปปชเชิญบชนมาเคลียร์เรื่องนี้และจะได้ข้อสรุปกันในวันนี้
นะแล้วก็คิดว่าหลังจากนี้จะประชุมคณะกรรมการปปชชุดใหญ่
อืม
เรื่องนี้ไปถึงบอร์ดปปชชุดใหญ่นะพิจารณาว่าจะคืนไม่คืนนะ
ใช่